คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเช่นเคยนะกับเจ๊ขวัญนะอ่าวันนี้เรามากันในเกม Rooster Rumble เออหรือเกมไก่ชนของเรานั่นเองทุกคน โอ้ยน่าสนุกมากเกมนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ ชนกันเมามัน อ่ะ โอเคไปเล่นกันเลยนะ มาลุยกัน อ่ะ วันนี้เรามาที่ทุนห้าสิบบาทนะกับเบ็ดสองบาทก่อนนะทุกคน เออ สู้ชีวิตบ้างนะทุนวันนี้นะ เรามาทุนหนักกันมากมายพอสมควรแล้วเรามาทุนน้อยกันบ้าง ไอ้จ้าอุ้ย เอออย่างนั้นลูก ยังไง scatter หัวใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ ต้องลงแล้วไหมลูก จ้าเอ้ย มันได้ดั่งใจจริงๆ ถูกใจเจนะ อ่ะวายไหลอย่างต่อเนื่องนะทุกคนวายไหลอย่างต่อเนื่องนะเออ สวยงามสี่ไหลอีก ไหมล่ะ เคด้วย สวยเด้ จึ๊บ เออือเลิศมันไหลอย่างนี้ เลิศ คูณไปที่สิบแล้ว ยังไงก่อนสิบสอง เฮ้ยไม่ไหลต่อนะวายตรงกี้นะเออเบ็ดสองบาทยังไงล่ะมาห้าสิบเอ็ดบาทแล้วทุกคน ไอ้จ้าไอ้จ้า เออมันดีตรงนี้แหละทุกคนเอ๋ย ยังไง ใครว่าทุนห้าสิบหมดไวนะทุกคนมันไม่จริง เราสามารถบริหารมันได้นะ อยู่ที่ดวงด้วยแหละเออ ยังไงก่อนเอ้ย สวยนั่นแหละแล้วก็อยู่ที่เกมด้วยนะทุกคนว่าเกมไหนแจกหนักนะถ้าแจกหนักเออมันก็เข้าไว คูณไปที่ยี่สิบสองแล้วแม่เจ้ายังไงก่อนทำไมมันคูณดีคูณเด่นคูณเออ double double เออ <laughs> มันเลิศนะ ฟาดไปลูกฟาดไปเท่าไหร่ดอกนี้ ปะโท ปะโทปฏิโทเออ สองร้อยยี่สิบนะ เออดอกสุดท้าย จอดไปเลย อ่ะไหลต่อสักนิดหน่อย ควรไปต่อไหมอ่ะไปต่อสักนิดหน่อยนะไปสามบาทนะไม่ไหวพอนะ ไม่ไหว โอ้โห โอเควันนี้เท่านี้มาทุนห้าสิบรับไปสามร้อยหนึ่งบาทนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอ่ะใครอยากเล่นนะคะลิงก์ใต้คลิปเลยนะ